ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมกับป๋องแปงวันนี้ผมจะมาสุ่มกางเกงช้างใหม่นะครับผมโอ้โหมันขายเลยอ่ะ มันขายเลย500เพชรอ่ะคนดูเราจะสุ่มวะ มันมีขายด้วยอ่ะไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่านะแต่ผมว่าจะซื้อกล่องสุ่มอ่ะ แต่กล่องสุ่มมันก็แพงอะดิ เนี่ย ดูดิ สมมติว่าเราสุ่มเนี่ย สุ่ม500เพชรอ่ะ500เพชรก็เป็น20กล่องอ่ะ โอ้โหมีแต่เกลือดิ สมมติว่าเราจัดเลย ชอบก็จัดประหยัดทำไม มาดิ เรียบร้อยได้เกงช้างละ มาดิ ไม่ต้องสุ่ม
Get too close, and you might get burned.
แล้วก็เลยมาสุ่มบัตร EVO กันนะครับมาดู EVO มาใหม่ด้วยอ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะมียูซี่แล้วก็พาราโฟกลับมานะ ไปมาลองมือกันเลย55ตัว รอบแรกได้ไหมได้เลย รอบสอง ก็ได้เลยเอ้ย มาดิ ลูกแก้วไม่ออกเลยคนดูลูกแก้วเหลืองอ่ะ มาดิ มาดิลูกแก้วไม่ออกเลยเหลืองอ่ะ มาดิมาดิมาดิ โอ้โห ล้นอ่ะล้นคลังอ่ะเอาตรงลูกแก้วไม่ออกอ่ะลูกแก้วเหลืองอ่ะ มีดก็จี้อ่ะ โอ้โหล้นคลัง บอกเลยว่าล้นเอ้ยนี่ได้ละสวย ล้นคลังอ่ะบอกเลย เตะ นี่ไงไม่ได้นี่ไงได้ละได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยไป ยังไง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 สวย นี่ไงล้นอ่ะบอกเลยผมบอกเลยว่าล้นอ่ะไอ้ลูกแก้วดิจะไม่พออ่ะ นี่ไง นี่ไง มาดิ มาดิ โคตรเกลือ ก็ไม่เกลือนะถ้าให้เทียบตรงๆอ่ะแต่ว่ามันก็จี้มันไม่ออกเลยไปดิได้อีกแล้ว แต่เม็ดก็จี้ไม่ออกเลยอ่ะเม็ดสีแดงเอ้ยเม็ดสีส้มอ่ะ นี่ไง ออกทุกรอบอ่ะ ออกทุกรอบเลย สวยเว้ย มาเว้ยมาเว้ยมาดิ เห็นปะออกอีกแล้วออกง่ายจัดอ่ะ เฮ้ยนี่ลูกแก้วด้วยว่ะรอบนี้ มาดิ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแลก skin อันไหน อันนี้เป็นระยะ2บวกแม่นยำ1อันนี้เป็น magazine บวกเจาะเกราะผมว่าอันนี้น่าจะมานะขออนุญาตแลกอันนี้แล้วกันนะเขาดูนะ ขออนุญาตแลกอันนี้แล้วกันนะเพราะว่า มันมีแค่2อันอะคืออะไรวะ อ้าว มันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอวะ อ๋อ เอาพิมพ์เขียวแรกเหรอ คืออะไรวะไม่เข้าใจวะ ช่างมันเถอะ ไป เอาสีนี้แล้วกัน เรียบร้อยมาดิใส่เลย เฟี้ยวอ่ะ อันนี้มันไม่ค่อยมันก็สวยแหละแต่ว่ามันในเนี่ย คุณเข้าใจปะมันก็สวยแต่ว่ามันไม่ดีอ่ะจะเอามาทำไมอ่ะมีพาราโฟด้วยเดี๋ยวเราจะเอาพาราโฟอ่ะ damage 2บวกเจาะเกาะโอ้โห แล้วก็อัตรายิง1บวกแม่นยำ อัตรายิง1บวกระยะอัตรายิง1บวกระยะล่ะ แล้วก็ลบ reload อันนี้บวกแม่นยำ2เลยนะเว้ย อันนี้เอาอันนี้ดีกว่า เราไปสุ่มเมกะจีเพิ่มดีกว่าเมกะจี7อันอะไปต่อ ไปต่อ สวย มาดิ ยังไงเฮ้ย ล้นอะล้นอะบอกตรงล้นเลยเมกะจี7อันเหรอใช่ปะ ต้องการเมกะจี7อันอะเมกะจีอีก2อันนะคอนโดปึ๊บ ยังไงน้องยังไงน้องไม่ได้ออกวะ ไม่ออกวะ ไม่ออกวะไม่ออกเลยเว้ย เมกะจียังไง ยังไง ยังไงน้องยังไงเมกะจี มาดิเฮ้ยเดี๋ยวเราหนึ่งเว้ยอีกเดียวเว้ยอีกหนึ่งเว้ยอีกหนึ่งเว้ยคนดู เกือบ มาดิน้อง เพิ่ม โอ้ไม่ออกว่ะ เฮ้ย โอ้โหไม่ออกว่ะออกยากออกเย็นจัด มาดิเรียบร้อย ได้แล้วครับหนู ผมก็น่าจะแลกสีแดงนะคนดูนะเพราะว่า stack ดีอ่ะ ผมก็จะแลกสีแดงอันนี้อัตรายิงหนึ่งแม่นยำ กับ damage บวกเจาะเกราะนะครับ เอาอันนี้ดีกว่าแรงๆไปเลยอ่ะโคตรแรงอ่ะมา เรียบร้อยโคตรเฟี้ยว โคตรเท่ดูดิ ดูดิมาดู โคตรมาอันนี้ผมมีแล้วนะอัตรายิงหนึ่งบวกแม่นยำผมก็เลยไม่แลกอ่ะผมจะเอาใส่นี้ดีกว่ามาดิโคตรเฟี้ยว สำหรับวันนี้ผมก็คงน่าจะมีแค่นี้แหละนะคนดูก็คงน่าจะคงต้องว่าขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวไปตัดคลิปให้คนดูดูก่อนมาเลย ของดีไม่มีไม่ได้แล้วสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ
Get too close, and you might get burned.
ครับบ๊ายบาย บุยบุย